พวกเราช่องน้องขนมครับ
ถ้าไม่เนี่ย
วันนี้ครับ ฉลอง1,000 ซับครับพาลูกกับเมียพ่อตา มาจับปลานะครับ
ยกขึ้นยกขึ้นน้ำบุกวับ
เอา ยกแล้วยกแล้วครับโอ้โห
เออได้ นี่ตัวนึงอยู่แจนี่ว่าลูกหนูตัวนี้
เอาเศร้าหาเร็ว
นี่ตัวนึงก็นี่ปุ๋ย
ไหนดูไหน
นี่ทางนี้ฟังทางมันปุ๋ย
ไหน
รอฟัง บ่ไงดอกตัวนี้ บุกอยู่ซื้อนั่นเลย
โอ้ตัวมันไง
ลงมันอยู่คือกันนั่นละ
บัวดิบัวบัวบัว
ปลาหยังเบื้องแน่
นั่น
บัวบัว
นั่น
บัวเข้าไป
ยกเข้าไปเออนั่นนั่น
เอา
อาจารย์หัว
เอาละ
อาจารย์หัวสิจับหัวมาสิแม่
ถ่ายรูปอีก
ได้วะได้วะ
ได้ไหมได้ไหม ไอ้อะ
ได้วะ
พ่อมันเกี่ยวข้าวอีเพ่ดูแล้ว มันเกี่ยวข้าวอี
จับเร็ว
เดินตามไปพ่อบ้าง
เออ ใส่กระตาเร็ว นี่เศร้าหาทางพี่ไหม เป็นน้ำไหมอ่ะ
น้ำมันนี่บ่ไหลเลย
มันบกแล้วสำนันเท่ากับบกเลยมันเลยเนี่ย
ตัวนี้
ตัวนี้มันเลิกเลยนี่ห้อยนี่
กุ้งสาบ้านนี่ จับไปหุ่นก่อนไปดิ
ดูครับได้เอียงเอียงเบิ้งเอียงเบิ้ง ปุ่นปลาแป้ดิอุ้ยบัวนะบัวบัวบัว บัว
จะมาเลยกลับมาถ่ายรูป
ขังให้มันขังก่อนนะ
เออตัวนั้นแหละพ่อใหญ่
ใส่
เอาไปไง
นี่ครับตัวใหญ่ๆ เอ้า <laughs> ได้ไป เออใส่ยกเออ โจ้เออแจ๋วแจ๋ว ย้อนขึ้นเลย ไปกวดดากออกนะ เศร้าเบิ้งเศร้าเบิ้ง
แม่มาสาวซอยหนูนี่
บัวพุ่นอยู่หัวสูบบัว พอเห็นอยู่พุ่น นี่นะครับ ฉลอง1,000 ซับครับพาลูกกับเมียมาสูบ สระครับ จับปลา เอาแล้วอ่ะ มันมาทางพี่แล้วนี่แม่อยู่ข้างพังนี่แม่ นั่นแม่ปลาแม่เออนั่นเออนั่นเลยกองดินมาอีก เออแถวนั่นแหละ เห็นบ่เศร้ามาหมองมือแม่หมองมือหันเอ้ยยุดหลังขาแล้วหลังขาแล้ว ข้างหลัง หลังนี่ลาแม่ เห็นบ่ มันอยู่นั่นแหละ นอนกิ่งเลย กิ่งเลย นี่นะครับสนุกสนานครับ
ขึ้นแล้วบัดนี้จับตาปลาเลยบัดนี้ย่างจับตาปลาอย่างเดียว
กิ่งเลยกิ่งเลย กิ่งหาปลาอยู่นั่นแหละตัวนึงอ่ะ กิ่งมันจังสิเห็นกิ่งแหมกิ่งแหมจังสิเห็นแหม นอนกิ่งเลยแหม เออมันจังสิเห็น <laughs> วูบุญบุญบุญปะแปะ อยู่ข้างหลังอัน เออมองเจ้าสาวมาสุดนั่นละ ยางมาอีก เดินหน้ามาอีกเดินหน้ามาอีก อีกเดินหน้าอีก อีกอีก อีกเอาอีก เออแถวอีกแถวนั่นแหละเลยมาอีกเลยมาอีกโอ้ได้แล้ว แถวนั่นแหละ นู่นครับตัวใหญ่ๆอีกแล้วครับ โอ้โห ไปแล้วหลุดใจ
ตายตายตายเนี่ย คนละดิ
นู่นครับ โอ้
เอาก่อน
ตัวใหญ่ เล่งมาเรื่อยรถไปเรื่อยๆก่อน
น้ำต้องเปิดก่อนแล้วก็จับติดรอบๆ บอล นี่จับแล้วกินเขา
กินข้าวก่อนบ่
ฮะ
กะสิบ่กินข้าวก่อนบ่
เขาก่อนนั่นล่ะมันที่ปลาที่ละปลา
ปล่อยให้น้ำมันไหลมากองก่อนเฮาค่อยสูบ
เออแล้วก็จับเลย
บัวไม่ตกหลุม
จับมาจับมาอีกจับมาอีกแล้ว
<laughs> เออลงไป
มาอีกมาอีก
นี่ครับ สระของเราก็ จะประมาณนี้นะครับ ก็ น้ำไม่เยอะครับ แรงแล้วสูบประมาณ1 ชั่วโมงแล้ว
เอาก่อน ใช่
ปล่อยให้น้ำมันไหลมาก่อน บัวน้ำคือดิน กินข้าวก่อน นี่บัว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  ยายแลนยายแลนปลานี่เห็นบ่นี่เห็นแต่หลังนี่ ขุบเลยเศร้าก่อนเศร้าก่อน เศร้าเศร้า ปลาโดดตำดังหักเด้อดังแหมบน้ำ เศร้าให้หมดเห็นบ่
เห็นบ่ลูก
มันหายว่าได้ดอกปลานั่นมีบวกทำนั่นนั่น ข้างหลังไหมข้างๆไหมข้างๆอีหล่าไหมทางพุ่นไหม
ไปทำไม
โอ้ย
ปลายังไม่มี คิดว่าสิมีบ่ได้ไหม
อุ่นบัวไปพุ่นแล้ว
จอดมั้ง หาได้มาขัง ตั้งแต่ปลาสามตัว
นี่ฮะ
แม่
ปลา
เห็นปลาตัวใหญ่ๆคืนน่ะ
โอ้เดี๋ยวจะกินข้าวเสร็จจะพาเอาตัวใหญ่ๆ
ยิ้มหน่อยยกมือหน่อยเย่เย่หน่อย เออ มานี่ แล่นเท่าบกจุบน่ะ
ซื้อนานละ ไปทางคุณไปทางเทิงคุณ
ลาละ เดี๋ยว
ที่ไปใส่ในหูน้ำปะนั่น ไล่ก่อนให้มันแล่นก่อนไปทางเทิงไปทางเทิงหมดละ
ไม่ไปดูก่อน
ปอยกไม่จะออกกับบ่ไม่หน่อยนั่นเออ
จับปลาหน่อยเร็ว
ดูยักษ์
เร็วเร็วเร็ว เออ
เอากระตามให้แม่สิ
ตาไปแล้วไปล่าง พ่อแล้วทิศตูกับพ่อหรอบุญบ่หลายตายบ่เน่า เนี่ย บ่มี
ไม่ได้กระปูด้วย
อีหล่าจับตัวใหญ่ยกขึ้นไป
เอาปูว่ากีนะปู
โอ้ยไปจับแม่คุณมาสิโตน้ำขึ้น
เอาปูว่ากีเลย
มาพี่มาพี่ เดี๋ยว จะถ่ายรูปให้ เดี๋ยวจับยกขึ้น จับตัวใหญ่จับตัวใหญ่ยกขึ้น
อย่างกับปูนี่มือ
โบจับสองมือ จับปลาตัวใหญ่ไหม จับกับปู เดี๋ยว ปู
จับตัวใหญ่เห็นไหมไม่เอากระปู
เอานี่เอานี่จับเอา จับสองมือ เออ ยกขึ้น ยกขึ้น หันมาพี่ยิ้มมาน้ำยิ้มน้ำ
โอ้ยถ่ายรูปอยู่พ่อใหญ่ติดเครื่องบ่ดีบ่
<laughs> โอเค แค่นี้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ